สวยแบบไหนที่ผู้ชายไม่ชอบแบบแรกเนี่ยก็คือสวยแต่ว่าหยิ่งดูเข้าถึงยากหรือว่าเวลาคุยกับผู้ชายหรือผู้ชายเข้าไปคุยด้วยเข้าไปจีบอย่างเงี้ยทำตัวแบบดูยากดูหยิ่งดูแบบฉันไม่อยากคุยกับเธอเหมือนตัวเองอะสูงส่งไฮโซอะไรเงี้ยแบบนี้นะครับผู้ชายก็จะรู้สึกว่าโหมันไม่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีอะถ้าคุยไปแล้วมันจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกเกร็งแบบที่สองก็คือสวยแต่ว่าเยอะเรื่องค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเช่นไปร้านอาหารอย่างเงี้ยเลือกโต๊ะเลือกอะไรโหเลือกแบบยากมากแต่งตัวนานนะครับเวลาคุณแต่งตัวทีให้ผู้ชายรอ3ชั่วโมงเงี้ยช่วงแรกๆอ่ะถ้าเกิดว่าผู้ชายเขาแบบโดปามีนเยอะอ่ะเขาจีบคุณอยู่เขาอยากทำคะแนนอยากทำแต้มอ่ะเขาอาจจะรอได้แต่เอาจริงๆนะมันไม่ใช่ long term relationship มันจะอยู่ได้ไม่นาน อันดับ3นะครับคือสวยแต่ไม่มีเสน่ห์เลย ได้ลองคุยกันปุ๊บเนี่ยโอ้โห dead air เยอะมาก แล้วก็ไม่รู้ไม่มีเรื่องจะคุยกันหรือว่าคุยปุ๊บคุยแต่เรื่อง negative หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับมันไม่น่าสนใจอ่ะคือแค่เดทแรกอ่ะเขาก็ไปแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนรู้นะว่าแล้วทำยังไงล่ะสวยด้วยแล้วมีเสน่ห์ด้วยดูแพงด้วยผู้ชายเนี่ยติดหนึบเลยนะครับคุณต้องมาอ่านหนังสือของผม e-book ร้อยเสน่ห์ร้ายมัดใจผู้ชาย high class นะครับ e-book นี้สอนให้คุณเนี่ยได้ผู้ชายระดับแพงพรีเมียม high class ด้วยนะครับก็ทักเข้ามานะครับแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลยนะครับเจอกันในคลิปหน้าครับ